สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย MANGO TV ก็ได้ประกาศตัวนักแสดงนำในซีรีส์แนวย้อนยุคปี เก้าสิบ เรื่องใหม่ เย่โกกูโถ หรือในชื่อภาษาไทยว่า รักนี้เพื่อเธอ โดยนักแสดงนำฝ่ายหญิงก็จะเป็นนางเอกสาวจางจิ้งอีจากซีรีส์ตำนานจั้งไห่ ส่วนพระเอกก็จะเป็นซ่งเหว่ยหลงจากซีรีส์เจ็ดคัมภีร์ผนึกมาร แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบผลงานของพระนางคู่นี้ก็รอติดตามรับชมกันได้เลยบน MANGO TV ซีรีส์รักนี้เพื่อเธอหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Love for You ก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์บนเว็บไซต์เมืองวรรณกรรมจินเจียงชื่อ เย่โกกูโถหรือแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวว่ากระดูกหมาป่าของนักเขียนซิวถูเฉิง ซีรีส์ก็จะเป็นแนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่านำโดยแสดงโดยพระเอกหนุ่มซ่งเหว่ยหลงมารับบทเป็นเฉินอี้ชายหนุ่มเลือดร้อนแล้วก็เข้าถึงยากจนคนตั้งฉายาว่าหมาป่าโดดเดี่ยว ส่วนนางเอกจางจิ้งอีก็จะมารับบทเป็นเมี่ยวจิงเด็กสาวที่มีนิสัยดื้อรั้นแต่กลับแอบซ่อนเอาความอ่อนโยนไว้ในใจ ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นผลงานร่วมกันระหว่าง MANGO TV และก็เลี่ยหัวพิกเจอร์ โดยผู้กำกับก็จะเป็นคุณหลิวจิ้นเจียซึ่งตัวคุณหลิวจิ้นเจียเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นผู้กำกับมือเก่านะแล้วก็มีผลงานซีรีส์เด่นๆเช่นศึกรักนักบาสในปี สองพันแปด ย้อนรอยรักในปี สองพันสิบเจ็ด และก็ล่าสุดก็คือเรื่องสาวน้อยสายโรแมนต์ในปี สองพันยี่สิบ เป็นต้น ซีรีส์รักนี้เพื่อเธอก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น สามสิบสอง ตอนจบ แล้วก็มีกำหนดจะออนแอร์ภายในปี สองพันยี่สิบหก บนช่อง MANGO TV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์รักนี้เพื่อเธอก็จะเป็นการกล่าวถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของเฉินอี้รับบทโดยซ่งเหว่ยหลงและก็เมี่ยวจิงรับบทโดยจางจิ้งอีเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เมื่อพ่อม่ายลูกติดมาเจอกับแม่ลูกติดเหมือนกันทั้งสองคนก็เลยรวมครัวกันแล้วก็อาศัยอยู่ด้วยกันซึ่งในช่วงแรกนั้นนิสัยของพระเอกเฉินอี้เขาก็เป็นคนที่ใจร้อนและก็มักจะทำตัวแปลกแยกเขาก็เลยไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับเมี่ยวจิงน้องสาวต่างสายเลือดที่มีนิสัยตรงไปตรงมาเท่าใดนัก แต่ต่อมาพ่อของเฉินอี้ตายจากไปทิ้งเขาไว้กับ แม่เลี้ยงแล้วก็น้องสาวแปลกหน้าก็ยิ่งทำให้เขากดดันมากยิ่งขึ้นจนวันหนึ่งเฉินอี้เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทและได้รับบาดเจ็บ แต่กลับกลายเป็นว่าได้รับการดูแลจากเมี่ยวจิงทำให้เขารู้สึกถึงความอ่อนโยนและก็ทำให้เขาเปลี่ยนนิสัยที่คิดว่าตัวเองนั้นโดดเดี่ยวความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เริ่มดีขึ้น แต่เหตุร้ายก็ยังมาไม่จบไม่สิ้นเมื่อเมี่ยวจิงนั้นแม่เธอกลับหายสาบสูญไปทั้งสองก็เลยต้องอาศัยอยู่ด้วยกันแค่สองพี่น้องช่วยกันดิ้นรนเอาชีวิตรอดความสัมพันธ์เริ่มกลายเป็นความรักในช่วงที่เมี่ยวจินนั้นต้องเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเธอก็ตัดสินใจจะสารภาพรักกับเฉินอี้แต่ว่าเขาดันไปมีส่วนพัวพันคดียาเสพติดเฉินอี้นั้นเพื่อไม่ให้เมี่ยวจิงต้อง เข้ามาพัวพันในคดีแล้วก็ติดร่างแหเขาก็เลยร่วมมือกับตำรวจและก็กลายเป็นสายให้ตำรวจขอร้องให้ตำรวจนั้นพาน้องสาวของเขาหลบหนีออกจากเมืองไปอย่างปลอดภัย หลายปีผ่านไปเฉินอี้กลายเป็นเจ้าของร้านบิลเลียดส่วนเมี่ยวจิงก็กลับมาที่เมืองเถิงเจิงอีกครั้งเพื่อเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบริษัทที่ชื่อว่า Good Luck Logistics ทั้งสองกลับมาได้พบกันแต่ว่าเบื้องหลังของบริษัทนี้กลับเชื่อมโยงคดีในอดีตที่ตัวเฉินอี้เองก็พยายามห้ามไม่ให้เมี่ยวจิงเข้าไปมีส่วนพัวพันแต่ก็ไม่สำเร็จ ธุรกิจผิดกฎหมายของจางปินเจ้าของบริษัทเริ่มถูกเปิดโปงเฉินอี้จึงตัดสินใจทุ่มเททุกอย่างเพื่อปกป้องเธอไว้อีกครั้งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็รอไปติดตามรับชมกันได้ในซีรีส์รักนี้เพื่อเธอออนแอร์แน่ปีหน้าบนช่อง MANGO TV โอเคครับวันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์รักนี้เพื่อเธอหรือ Love for You พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ